สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฟ้าจะพาทุกคนมาชมบ้านทำเลดีที่บ้านพฤกษาพระรามสองเอกชัยกันค่ะ ตามฟ้ามาเลย ภายในโครงการมีสวนขนาดใหญ่ ให้คุณได้ทำกิจกรรมยามว่างกับครอบครัว และที่นี่คือสนาม multi-sport พื้นที่ active ของสมาชิกทุกท่าน บ้านฟังก์ชัน สอง จอด ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ไปดูภายในกันค่ะ Living Space แบบนี้ออกแบบมาเพื่อให้จัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ง่ายและโปร่งโล่งทุกมุม อยู่สบายจริง ๆ ค่ะ Space Extension ลงเสาเข็มหลังบ้าน รองรับการต่อขยายความสุขของทุกคน ราคาเริ่ม หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านเท่านั้น สนใจชมโครงการกดลงทะเบียนด้านล่างได้เลยค่ะ สาดีเดย์เซลครั้งแรกของทาวน์โฮมพฤกษาพระราม สอง จองเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยกทัพของแถมกว่า สาม ล้าน วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะ